อ่ะสวัสดียามดึกนะครับ ผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน ที เอส Big Bike
สวัสดีครับผมไปฟุตบาทครับ
เมื่อวานมาวะ
ฮะ
มาวะ
เมา
โอ้เนี่ยแค่ควันหลงแล้ว
ใช่ตึบเลยอะ
ปกติดูดใช่ไหมถามจริง
ฮะ ไม่ดูด
ปะ โอ้ไม่ดูดเหรอ่ะ
ไม่ดูด
เลียไหม
ฮะ
เลีย
เลีย
หีหมา <laughs> อ่ะวันนี้ นำเสนอ นะ แรดยักษ์คาวาซากิ
ครับ
Z พัน abs ปี สองพันสิบสี่ สีเทาดำ ชิ้นสีดำเป็นงานคาร์บอน
คาร์บอน
นะ เพียวป่ะ
เพียวเพียวชิ้นเดียวที่เหลือหุ้ม
เอาที่เหลือหุ้ม
ครับผมเพียวชิ้นเดียว
ตรงนี้เพียวนะที่เหลือหุ้ม บางคนหน้า
ครับผม
เอ้ย บางคนหน้าเพียวป่ะ บางคนหน้าเพียว
เพียวครับ
โอ้โห หนาๆเลย
หลังก็เพียว
นะ crash bar มี ท่อ slip-on คอซอยไทเทเนียม
อ
ออกเป็น wide pipe นะ
ืม
ท่อคู่นะ ปลายก็เป็น Akrapovic นะ ไดไทเท ก็เป็นอาคาไม่แท้
ครับผม
อาคาไม่แท้แต่ ถือว่าลงตัวเลย เข้ากับคอท่อได้สวยเลยแหละ
ใช่ ไทเทเนียมทั้งเส้น
ใช่ไหม ยาง Rosso สามนะ Pirelli ยางใหม่ๆ นะ บางคนหลังเพียวนะ บางโซ่เพียว
ครับ
quickshifter ก็มีให้เรียบร้อย
ครับ
โอ้โห
โอ้โหมีครบหมด
ปะโอ้โหปั๊มหน้าเป็นไอโตคิโอด้วย
สุดๆเลยครับ
นะ
ของท่วม
กันสะบัด Hyperpro นะตัวนี้หมุดไม่แท้นะ หมุดไม่แท้ นะแต่ว่าใช้งานได้ไม่รั่วไม่ซึม นะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลโอ้โห แม่เจ้า
อืม ไม่น้อยจัด
โอ้โห ดูเสียงเนี่ย โคตรเดือด
มันลั่นเลยอะเอกลักษณ์เลยครับ
เดือดจัด ไฟหน้ากับโปรเจคเตอร์อยู่แล้ว
ครับผม
โอ้ย
เจ็ดมือจัด โอ้โหยอด
โคตรโหด โหดมาก ดุดันเร้าใจ ดับเลย
อืม
สภาพแบบนี้เลี่ยมๆแบบนี้ของแต่งทุ่มๆแบบนี้
ครับ
สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหสองแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
จัดไฟแนนซ์ได้ท่วม
โคตรคุ้ม
นะผ่อนยาวๆ สี่สิบแปด งวด เครดิตดีฟรีดาวน์
ราคา ราคาเท่าหกห้าศูนย์เลยครับเนี่ย
นะ เออ โอ้โห ไปดูดูไปคันหนึ่งโอ้โห สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สองครับ
แล้วเดี๋ยววันสองวันนี้จะมีไลฟ์สด
ครับผม
ล้างสต็อก ขายถูกๆขายขาดทุน
ครับผม รอติดตามมีพิตตี้ด้วย
เอ้ย มีโอ้โห
มีพิตตี้
น้องอะไรนะกำลังดังๆ ค่าตัวกำลังลงตอนนี้
น้องคะแนน
มาไหม
หมายแน่นอน
อ่าเดี๋ยวเจอเลย สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ